บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนา อินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม วะตุบอะลัยนาอินนะกะอันตัตตะวาบุรเราะฮีมอัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ เรื่องที่จะพูดคุยกับพี่น้องในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องที่ขอทบทวนพี่น้อง เกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนบ้านสักนิดหนึ่ง เพราะว่า เรื่องของเพื่อนบ้านเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจะต้องเอาใจใส่ รวมทั้ง เพื่อนบ้านที่เป็นแขกมาถึงบ้านเราเนี่ย นะมาถึงที่บ้าน จะเป็นเพื่อนบ้านห่างไกลหรือเป็นเครือญาติอะไรก็ตามแต่ที่เป็นแขกมาเยี่ยมที่บ้านเราหรือเป็นเพื่อนบ้านมาเยี่ยมที่บ้านเราเนี่ย ผู้ศรัทธาจะต้องปฏิบัติตนอย่างไร เรื่องนี้เป็นเรื่องที่บรรดาซอฮาบะห์ มีความเอาใจใส่อย่างมากเหลือเกิน รวมทั้งนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถูกกำชับใช้ในเรื่องนี้อย่างมาก คือการให้เกียรติกับเพื่อนบ้านให้เกียรติต่อแขกที่มาเยี่ยมเยียนที่บ้าน ก่อนที่จะลงรายละเอียดนะครับพูดคุยกับพี่น้องเพื่อที่จะเป็นการแนะนำตักเตือนแล้วก็ให้ข้อเตือนใจกันเนี่ย ขอนำเสนอหะดีษสักบทหนึ่ง ให้พี่น้องได้เข้าใจบรรทัดฐาน เกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำชับเอาไว้ซะก่อนนะครับ หะดีษบันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและก็อิหม่ามมุสลิม อันอบีฮุรอยเราะตะ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ อันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอล มันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลเยามิลอาคิร ฟัลยะกุลค็อยรันเอาลิยัสมุต วะมันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลเยามิลอาคิรฟัลยุกริมจาระฮู วะมันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลเยามิลอาคิร ฟัลยุกริมฎอยฟะฮู หะดีษบทนี้ พูดแก่ผู้ศรัทธาทั้งหลายเนี่ยสามเรื่องด้วยกัน ท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้รายงานว่าแท้จริงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า บุคคลใดก็ตามแต่ที่ ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ เชื่อ ในความเป็นพระเจ้าของอัลลอฮ์ ภักดีต่ออัลลอฮ์ยอมจำนน นะครับเชื่อมั่นในความเป็นพระเจ้าของอัลลอฮ์แล้วก็ยอมจำนนทุกเรื่องที่อัลลอฮ์สั่งใช้ เขาจงพูดแต่ความจริง หรือไม่ก็นิ่งเสีย ถ้าเชื่อมั่นกับอัลลอฮ์จริงๆเชื่อมั่นในวันปรโลกจริงๆจงพูดความจริง ถ้าพูดจริงไม่ได้นิ่ง จงพูดดีถ้าดีไม่ได้นิ่ง ฟัลยะกุลค็อยรอน จงพูดในสิ่งที่เป็นความดี อะไรที่เป็นความดีพูดซะ พูดแต่ละประโยคพูดแต่ละคำมันเพิ่มผลบุญ เพิ่มคุณงามความดีนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ถ้าเรื่องไม่ดีขยับปากพูดเมื่อไหร่เป็นบาปเป็นโทษแล้วก็เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่จะต้องมีโทษทัณฑ์ในหลุมฝังศพด้วย ได้แก่การนินทาลับหลัง หรือพูดใส่ร้ายคนอื่น พูดทำให้คนอื่นเสียหาย อันนี้ถ้าเรื่องไม่ดีเนี่ยหยุดเลยนะถ้าเรื่องดีพูดไปพูดไปพูดมากไม่มีปัญหาถ้าเรื่องดีๆนะพูดได้เลย อันนี้เป็นข้อแรก ข้อที่สองบุคคลใดก็ตามแต่ที่เชื่อมั่นกับอัลลอฮ์ อัลลอฮ์เป็นเจ้ายอมจำนนทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ยอมทุกเรื่อง และก็ศรัทธาในโลกอาคิเราะห์ว่าหลังจากตายไปแล้วผลตอบแทนในการงานต่างๆนั้นจะเกิดขึ้นในโลกอาคิเราะห์โลกอาคิเราะห์เป็นโลกที่แท้จริง ฟัลยุกริมจารอฮูเขาจงให้เกียรติกับเพื่อนบ้าน ทำความดีกับเพื่อนบ้าน ปฏิบัติกับเพื่อนบ้านด้วยเรื่องที่ดีๆแบ่งปันให้แก่เพื่อนบ้านยิ้มแย้มกล่าวสลามพูดจาให้คำปรึกษาให้ข้อเตือนใจกับคนที่เป็นเพื่อนบ้าน อันนี้อีกข้อหนึ่งเป็นข้อที่สอง ข้อที่สามนี่ผมจะเน้นย้ำ แต่ทั้งสามข้อเนี่ยถ้าหากว่าพูดแล้วเนี่ยมันก็คือ ข้อรวมๆแล้วก็คือข้อเดียวกันที่จะมาลงที่ข้อที่สามนี่แหละ ว่ามันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลยามิลอาคิรฟัลยุกริมดอยฟะฮู และบุคคลใดก็ตามแต่ที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์และเชื่อมั่นในโลกอาคิเราะห์เขาจงให้เกียรติกับแขกของเขา ให้เกียรติกับแขกของเขา ที่บอกว่าสามข้อเนี่ย มันเป็นข้อที่ถ้าหากว่าพูดแล้วเนี่ยมันก็คืออยู่ในเรื่องเดียวกัน หมายถึงอะไรพี่น้อง ให้เกียรติกับคนที่เป็นเพื่อนบ้าน ให้เกียรติกับคนที่เป็นแขก ก็ต้องพูดจาปราศัยในลักษณะที่ดีปฏิบัติกันในลักษณะที่ดี การที่พูดกับคนอื่นด้วยถ้อยคำพูดที่ดีนั่นก็คือหนึ่งในตัวอย่างที่จะต้องปฏิบัติ กับทั้งคนที่เป็นเพื่อนบ้านกับทั้งคนที่เป็นแขกที่มาเยี่ยม เพราะนั้นแขกที่มาเยี่ยมที่บ้านเนี่ยนะครับใช้หลักการทั้ง3อย่างนี่แหละ เอามาปฏิบัติ ให้เกียรติกับแขกให้เกียรติกับเพื่อนบ้านด้วยถ้อยคำที่ดีถ้าเรื่องอะไรไม่ตามแต่ที่มันไม่ดีนะ เรื่องนั้นไม่ดีนะห้ามพูดเด็ดขาด ท่านพี่น้องครับ เน้นย้ำที่การทำหน้าที่ต้อนรับแขกที่ดี ว่าอิสลามนั้นสอนเราอย่างไรพี่น้อง เรื่องการต้อนรับแขกนี่นะ ถ้าเราไม่เอาแบบของอิสลามมาใช้นี่นะพี่น้องบางทีก็อาจจะมีเรื่องที่ผิดๆเกิดขึ้นอย่างมากมาย เช่นคนบางคนรับรองแขก นะครับแบบลักษณะที่เกินเลยขอบเขต แขกมากัน3คนโอ้โหอาหารต่างๆจัดเตรียมเอาไว้ เพื่อที่จะอะไรนะให้สมฐานะของความที่เรามั่งมี อัลลอฮ์เรามาบ้านต้องใหญ่โตมีรถตั้ง 2-3 คัน มาเลี้ยงอาหารแค่เล็กๆน้อยๆดูแล้วมันไม่สมเกียรติ ก็เลยเอาความคิดของตนเองเนี่ยใส่เข้าไป แล้วก็รับรองด้วยอาหารที่มันโอ้โหเลอเลิศเลย แขกมากัน3คนเนี่ยกินยังไงก็ไม่หมดเหลือทิ้ง อย่างเนี้ยเป็นการรับรองแขกถามว่าให้เกียรติกับแขกไหมเอ้าให้เกียรติกับแขกแต่มันเกินขอบเขตที่อิสลามได้บอกเอาไว้ หรือบางทีแขกบางคนมาถึงที่บ้านปั๊บ แทนที่จะสนใจคุยกับแขกให้ดีๆ พอแขกมาปั๊บเปิดโทรทัศน์ให้แขกดู ผมเองเนี่ยบางทีอึดอัดใจนะพี่น้อง บางทีก็ต้องขอร้องว่าเอาละปิดดีกว่าโทรทัศน์ นะ บางมีเรื่องอะไรอะไรที่ไม่ดีเยอะแยะเลยปิดดีกว่า ถ้าจะเปิดนะเปิดได้ดูด้วยกันเรื่องอะไรเรื่องศาสนา เปิดสถานีโทรทัศน์ TMTV เนี่ยนะหรือของสถานีอื่นๆที่พูดเรื่องศาสนาเนี่ยพอเปิดแล้วดูด้วยกันแล้วนะหลังจากคุยเรื่องราวต่างๆที่จำเป็นแล้วก็เปิดเรื่องต่างๆเหล่านั้นนะดูมันจะได้เสียเวลาอยู่กับเรื่องที่เป็นบัญญัติของศาสนาเสียเวลากับสิ่งที่จะทำให้อีหม่านของเรานั้นเพิ่มพูนขึ้น ทีนี้ มีอยู่7ข้อด้วยกันที่อุลามะบอกว่า7ข้อต่อไปนี้เนี่ยนะ เป็นการปฏิบัติกับแขก ในรูปแบบของอิสลาม ผมเองเนี่ยเห็นด้วยเลยก็เลยนำเอาเรื่องนี้มาฝากกับพี่น้องว่าเป็นคำสั่งของท่านนบีด้วยแล้วก็7ข้อต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะ มีหะดีษมีการปฏิบัติระหว่างบรรดาซอฮาบะห์กับซอฮาบะห์ด้วยกันระหว่างท่านนบีกับบรรดาซอฮาบะห์ด้วยกัน นี่คือสิ่งที่ควรอย่างยิ่งที่เราจะต้องนำไปปฏิบัติเพราะวิถีชีวิตของเราทั้งชีวิตเนี่ยนะพี่น้อง มันคือวิถีชีวิตของผู้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ผู้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ต้องปฏิบัติสิ่งต่างๆเหล่านี้ เอาละเมื่อแขกมาถึงบ้านพี่น้องครับ หนึ่ง ต้องต้อนรับด้วยสลาม เขาให้สลามเราเราก็ตอบรับสลามของเขา นะครับแล้วก็ฟะฮัยยูบิอัฮซะนะมินฮาเอารุดดูฮากุรอานใช้เราว่าให้กล่าวสลามรับสลามเขาเนี่ยนะ ให้มันดีกว่าสิ่งที่เขาให้หรืออย่างน้อยๆก็เท่าๆกัน เขาให้สลามว่าอัสสลามุอะลัยกุม เราก็รับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ รับอย่างนี้ รับให้มันดีกว่าหรือถ้าเกิดว่าเขาให้เต็มๆเลยนะสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ เราก็วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ รับให้มันเท่าๆกันแบบนี้ นี่คือมารยาทนะประเด็นแรกให้ทำอย่างนี้แล้วก็ต้องกล่าวสลามรับสลามด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ยินดีต้อนรับเลยท่านเป็นแขกที่มีเกียรติมาเลยให้สลามกับเราแล้วเรารับสลามด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม อย่าหันข้างๆรับสลาม วะอะลัยกุมุสสลาม หันอย่างนี้เป็นมารยาทที่ยอดแย่ที่สุด เป็นมารยาทที่ไม่ดีเลยพี่น้อง เหมือนกับคนบางคน เป็นครูบาอาจารย์เหมือนกันแหละพี่น้อง ประสบกับผมเองเนี่ยผมถึงกล้าเล่านะแต่ผมก็ไม่เอ่ยว่าเป็นใครแต่ว่าตัวผมเองเนี่ยประสบแบบนี้ ก็มีอะไรที่เป็นข้อระหองระแหงกัน เป็นครูที่อยู่ในโรงเรียนเดียวกัน นะครับช่วงที่เราโมโหกันนะแม่สลามอะลัยกุม ยื่นมือไปจับสลามจับมือสลามกับเขาเนี่ยเขาก็ยื่นมือมาสลามผมเหมือนกัน แต่ว่าเอาสีข้างให้ยื่นอย่างเงี้ย ยื่นมือจับมืออย่างเงี้ยพี่น้อง อัลลอฮ์ สงสารนะ ไอ้ผมเองเนี่ยนิสัยของผมเป็นอย่างนี้นะพี่น้องอะไรก็ตามแต่ที่เป็นเรื่องไม่ดีไม่ดีพอแล้วมันเกิดขึ้นปั๊บเนี่ยผมจะพยายามบอกตัวเองว่าจบได้ไหม จบเถอะ หยุดเถอะ แล้วก็จะ delete เลย delete ก็คือการลบล้างข้อมูลต่างๆที่เป็นความบาดหมางเป็นความไม่ดีที่รู้สึกไม่ดีไม่ดีกับคนอื่นนะลบเดี๋ยวนั้นแล้วก็จบเดี๋ยวนั้น พอจบแล้ววันต่อไปนะพี่น้องถ้าเกิดทำได้อย่างนี้นะพี่น้องผมประสบกับชีวิตของผมเองมาแล้วถ้าทำได้อย่างนี้นะจะเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยโอ้โหบอกตรงๆ มันรู้สึกสุขสบายมันไม่มีอะไรที่จะเป็นเรื่องที่ทำให้เราเนี่ยว้าวุ่นใจนะไม่มี แต่ถ้าคืนไหนยังจบไม่ได้เนี่ยพี่น้องตื่นมาตอนเช้าเนี่ยพี่น้องลองสังเกตดูนะสภาพของเราเนี่ยฟ้ากับดินเลยนะ ถ้าเราดีลีทได้เราลบล้างได้เรื่องต่างๆที่เป็นความบาดหมางนะจบเดี๋ยวนั้นลบล้างออกเดี๋ยวนั้นแต่เช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยอัลลอฮ์มันสุขสบายบอกไม่ถูก แต่ถ้าเกิดลบออกไม่หมดลบออกไม่ได้นะแต่เช้าตื่นขึ้นมาเนี่ย มันก็งัวเงียมันก็ว้าวุ่นมันก็ เกิดความกัดกลุ้มใจอย่างบอกไม่ถูกแล้วมันก็เป็นผลเสียกับชีวิตกับสุขภาพของเราด้วย นะ อันนี้นอกเรื่องไปหน่อยละเอาครับกลับสู่เรื่องนิดนึง เวลาแขกมาถึงที่บ้าน ตอบรับสลามด้วยถ้อยคำที่ดีกว่าด้วยการตอบรับสลามที่ดีกว่าหรือไม่ก็เท่าๆกันด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มข้อที่สอง รับรองแขก ด้วยการหาน้ำ นะครับถ้าเป็นอาหารได้ก็เป็นอาหารด้วยน้ำด้วยเป็นการให้เกียรติกับแขกนี่คือมารยาทแบบอิสลามเป็นแบบนี้ อย่าให้แขกมาถึงบ้านแล้วมานั่งคุยคุยไปตั้งพักนึงแล้ว แขกว่าแหมหิวน้ำเหลือเกินขอน้ำกินสักแก้วนึงได้ไหมโอ้อย่างนี้เป็นมารยาทที่แย่มากพี่น้อง ทันทีที่แขกมาถึงบ้าน แขกก่อนที่จะไปถึงบ้านใครเนี่ยโทรศัพท์คุยกันก่อนนี่นะกำลังจะมาถึงแล้วนะแม่บ้านต้องเตรียมละ เตรียมน้ำอย่างน้อยๆก็มีเบสกูตมีผลไม้สักนิดหน่อยรับรอง นะครับ รับรองกับเขา หรือถ้าหากว่าเขาอยู่ถึงกลางวันเนี่ยได้เวลากินอาหารกลางวันแล้วรับรองด้วยอาหารกลางวันนี่คือมารยาทแบบอิสลามที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจะต้องปฏิบัติ ประการที่3อุลามะบอกว่าให้บริการที่ดีทุกๆเรื่องที่สามารถจะทำได้ ทุกเรื่องที่เราสามารถจะทำได้ให้บริการแขกที่ดี แขกออกจากห้องน้ำเอาผ้าขนหนูให้ นะครับแขกจะเข้าห้องน้ำเอาดูแลเข้าห้องน้ำให้ดีนะครับ นุ่งกางเกงอยู่เปลี่ยนผ้าสรงไหมเห็นกางเกงมันไม่ค่อยสะดวกหาผ้าสรงเตรียมเอาไว้แขกจะเข้าห้องน้ำ บริการ ทุกอย่างที่เป็นความดีบริการเท่าที่เราสามารถจะทำได้ นี่คือมารยาทการรับแขกแบบอิสลาม ประการที่4คำพูดที่ดี คำแนะนำที่ดี ข้อตักเตือนที่ดีข้อคิดดีๆให้กำลังใจที่ดีๆเนี่ยนะเอามาพูดเอามาปฏิบัติกับแขก อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก นะเป็นเรื่องที่เราทำแล้วเนี่ยความดีงามก็จะเกิดขึ้นในหมู่ของพวกเรา คำพูดดีๆถามว่าใครบ้างที่ไม่ชอบคำพูดที่ดีๆข้อแนะนำดีๆข้อคิดดีๆอะไรอะไรที่เป็นข้อคิดที่เป็นประโยชน์ดีๆเนี่ยนะฉันก็นำมาปฏิบัติแล้วลองเอาไปปฏิบัติสิ ของดีๆเนี่ยแนะนำพูดคุยกัน ข้อที่5ต้องรับฟังความคิดเห็นของคนที่เป็นแขก นั่นคือการให้เกียรติกับแขก ไม่ใช่สักจะพูดอย่างเดียวเลยไม่ได้ฟังข้อคิดเห็นของเขาเลย นะฟังข้อคิดเห็นของเขาจดด้วยก็ได้หลังจากที่แขกไปแล้ว นะครับพิจารณาถ้าเกิดมันเป็นเรื่องที่ผิดต่อหลักการแล้วก็ค่อยๆคุยกันต้องรับฟังคำพูดของแขกด้วยนะครับ ข้อที่6ตรงนี้เป็นเรื่องที่ผมเองเนี่ยเห็นด้วย 100% เมื่อได้เวลาละหมาดต้องจัดที่ละหมาดแล้วก็ชวนแขกละหมาดในทันที ได้ยินเสียงอาซานปั๊บเรากำลังคุยกันอยู่อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรหยุดเลยพี่น้องหยุด พอหยุดเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยเราก็หยุดพูดก็ขอเตือนแขกว่าหยุดพูดขอรับอาซานก่อนนะสัก2 นาที3 นาที พอหลังจากรับอาซานเสร็จเรียบร้อยปั๊บเราต้องนำเลยลุกขึ้นไปเดี๋ยวเราละหมาดกันก่อนนะเดี๋ยวไอ้เรื่องที่คุยค้างเอาไว้เดี๋ยวก่อนก็ได้เข้าเฝ้าอัลลอฮ์ก่อน นี่เรื่องนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้ศรัทธาทุกบ้านทุกคนจะต้องปฏิบัติ ชวนแขกละหมาดเลยทันทีที่ได้เวลาละหมาด ข้อที่7ข้อสุดท้าย ก็คือหลังจากพูดคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนจะจากกันเนี่ยให้มีการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้แก่กันและกัน เราก็ขอให้แขกแขกก็ขอให้เรา ทั้ง7ข้อนี้พี่น้องครับไม่รู้จดทันกันหรือเปล่าเป็นมารยาทที่ดีงามอย่างยิ่งสำหรับการต้อนรับแขกตามวิถีที่เป็นอิสลามตามวิถีของการเป็นผู้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์